เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Contra Return นะครับ ต้องขออภัยด้วยที่ห่างหายกันไปนานนะครับ อาทิตย์นี้ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงหัวข้อ น่าจะเป็นครั้งแรกของผมเลยครับ ผมที่จะพูดถึงการลงแรงค์นะครับ เพราะโดยปกติผมเล่นแรงค์ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็แรงค์ที่ผ่านๆมาเนี่ย ยังไม่เคยไปถึง Starlight เลยครับ เอาเป็นว่ามาเข้าเรื่องก่อนนิดนึงนะครับ ในเกม Contra ของเรานะครับ ก็จะมีโหมด pvp นะครับ ที่ผมว่ามันเป็นโหมดที่สนุกที่สุดแล้วก็มันที่สุดนะครับ ก็คือโหมดการลงแรงค์นะครับ เป็นโหมดที่จะให้ผู้เล่นเจอกันแบบ หนึ่งหนึ่ง นะครับ โดยที่เราสามารถสร้างเซตฮีโร่ของเราได้ สาม คนนั่นเอง แล้วก็มีการเลือก skill เลือกปืนให้เหมาะสมกับการ pvp นะครับ ซึ่งสำหรับในคลิปนี้นะครับผมผมก็จะมาแนะนำ ห้า เซตฮีโร่นะครับผมที่เหมาะกับการลง pvp นะครับ โดย ห้า เซตฮีโร่นี้จะมาจากประสบการณ์ของผม แล้วก็ข้อมูลที่ผมหามาช่วงนี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เลยก็จะมาจาก ใน Facebook กลุ่มนี้เลยครับผม ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมที่ไลฟ์และผมมีโอกาสได้เข้าไปดูเลยมีแรงบันดาลใจในการทำคลิปนี้นะครับ แล้วก็ในคลิปนี้จะไม่ใช่การจัดอันดับนะครับ จะเป็นการหยิบยกมาพูดเฉยๆนะครับ ทั้ง ห้า เซตที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ ความเก่งความเทพนะครับผมไม่เท่ากันนะครับ จะขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่น เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่การจัดอันดับนะครับ อย่างไรเรามาดูเซตที่หนึ่งกันเลยดีกว่าครับ สำหรับเซตที่หนึ่งนะครับผมจะเป็นเซตฮีโร่สายฟรีครับ มีฮีโร่ระดับ B ทั้ง สาม คนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวละครเคทลีน บิล และก็ฮาน เราสามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับผมว่าต้องการให้ฮีโร่คนไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังนะครับสำหรับผมก็จะนำเคทลีนมาขึ้นคนแรกนะครับ ต่อด้วยฮานและก็บิล เพราะว่าผมถนัดตัวละครเคทลีนมากกว่าครับ แล้วก็ต้องการเก็บบิลไว้เป็นตัวท่าไม้ตายเป็นตัวสุดท้ายนะครับสำหรับเซตนี้นะครับผมเรามีกันทุก ไอ ดี นะครับ เป็นเซตที่เหมาะสำหรับการต่อสู้ทุกรูปแบบครับผมมีความสมดุลในทุกๆด้านนะครับ เราสามารถเลือกใช้ skill อะไรก็ได้ใช้อาวุธอะไรก็ได้ครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ถ้าหากว่าคุณเล่นเซตนี้ผมแนะนำเป็น skill Hot Blood ครับ skill นี้จะทำให้พอเวลาเราออก skill ต่างๆนะครับ damage จะแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สี่ วินาทีครับ เพราะว่าฮีโร่ทั้ง สาม ตัวนี้ skill แรงๆทั้งนั้นเลยนะครับ โดยเฉพาะบิลครับผม แต่สำหรับใครที่ไม่ถนัดตัวฮานนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นชีน่าได้ครับผมสำหรับเซตนี้ สำหรับเซตที่สองครับ เซตฮีโร่สายถึกครับ สำหรับเซตฮีโร่สายถึกนะครับผมจะประกอบไปด้วย Snowbell Bill Riser ระดับ S และก็ Blue ครับสำหรับเซตฮีโร่สายถึกนะครับเหมาะสำหรับผู้เล่นที่ชอบการต่อสู้แบบประจันบานครับต้องการที่จะเข้าไปถล่มศัตรูแบบซึ่งซึ่งหน้า
เราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง
สำหรับฮีโร่เซตนี้นะครับเป็นฮีโร่ที่สามารถบุกยิงศัตรูได้อย่างดีครับเพราะพวกเขาจะมีความถึกมี skill ในการเปิดเกราะนะครับแล้วก็มี skill ที่ได้เปรียบมากๆครับในการโจมตีในระยะประชิดนะครับอาวุธที่ผมแนะนำนะครับผมให้เป็นประเภทปืน machine gun นะครับอย่างถ้าเป็นปืนกระจายห้านัดนี่ดีมากๆเลยครับผมเพราะปืน machine gun นะครับจะทำให้พี่หมีของเราถึกขึ้นนะครับตาม skill ติดตัวของเขา สำหรับอาวุธรองไงผมแนะนำเป็น Explosive Inferno นะครับ เพราะว่าตอนที่เราเล่น Build Riser S นะครับ พอเวลาเรากดเปิดก่อนนะครับ จะทำให้เรายิงกระสุนนี้ออกมา สอง นัดเลยครับ ไหนจะจรวดของเราอีก จะทำให้เราทำ damage ได้ดีมากๆครับ สำหรับ skill ใน pvp ที่ผมแนะนำสำหรับเซตนี้นะครับ ให้ใช้เป็น Nerf Gas ครับ ที่จะทำให้ศัตรูพอเวลาโดน skill นี้เข้าไปนะครับ จะทำให้ลดพลังโจมตีลงมา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ หากว่าศัตรูโดน skill Nerf Gas เข้าไปนะครับ จะทำให้เราสร้างความได้เปรียบในการต่อสู้ระยะประชิดได้อย่างมากเลยครับ เซตที่ สาม ครับ สาย skill แรงต้นเกมสำหรับฮีโร่สายนี้นะครับ จะประกอบไปด้วยโค้ดศูนย์หนึ่งแปด Iron Lance และก็เรครับ แต่ว่าใน ไอ ดี ของผมยังไม่มีตัวเรนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมอาจจะใส่ เป็นหมาป่าเข้ามาแทนนะครับสำหรับฮีโร่ในเซตนี้นะครับ จะมีความสามารถคือ skill ของเขาจะแรงมากครับ คือเราไม่ต้องไปเสียเวลาฟาร์มเลยครับผม พอเราเริ่มต้นเกมมาเนี่ย เราสามารถปิดชีพศัตรูได้เลยนะครับผม โดยที่ออก skill ไปไม่กี่ชุดเท่านั้นเองนะครับ ข้อดีของพวกเขาคือเขาจะมี skill ต้นเกมที่แรงมากๆครับ หากว่าผู้เล่นเล่นเก่งๆนะครับผมจะสามารถปิดฉากศัตรูได้ภายในเลเวล ห้า เลเวล หก ด้วยซ้ำไปครับ แต่ไงก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่า skill จะแรงมากๆนะครับ แต่ฮีโร่เซตนี้จำเป็นจะต้องฝึกฝนให้เชี่ยวชาญครับ เพราะการออก skill แล้วก็การกะระยะเป็นอะไรที่สำคัญมากครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ แม้ว่า skill ของเขาจะแรงมากๆนะครับ ยังถือเป็นฮีโร่ที่บางมากๆด้วยครับผมทั้งสองตัวไม่ว่าจะเป็นโค้ชศูนย์หนึ่งแปดหรือว่า Iron Lance นะครับ หากว่าเรา skill พลาดนะครับ และโดนศัตรูสวนมาเนี่ย มีโอกาสตายสูงมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกให้ชำนาญแล้วก็ skill ลงให้แม่นๆนะครับ จะกลายเป็นฮีโร่ที่เป็นฝันร้ายของศัตรูเลยครับ สำหรับอาวุธปืนของฮีโร่เซตนี้นะครับ สามารถเลือกได้ตามสะดวกเลยครับ สำหรับ skill ที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็น skill Hot Blood เพิ่ม damage ของ skill สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือว่าจะเน้น speed up เป็น skill Haste ก็ได้ครับผมทำให้เราวิ่งเร็วบุกเข้าไปใช้ skill ได้ง่ายขึ้นนะครับ เซตที่สี่ครับ สาย stun ซี ซี ครับ สำหรับฮีโร่เซตนี้นะครับผมก็จะได้แก่ชีน่าบิลแล้วก็ฟางนะครับ ซึ่งถ้าใครถามว่า ซี ซี คืออะไรนะครับ ซี ซี คือ Crowd Control นะครับ เป็น skill อะไรก็ตามที่ทำให้ stun slow คิดง่ายๆ คือเป็น skill ที่ทำให้ศัตรูเล่นยากขึ้นนะครับสำหรับเซตนี้จะมาวิเคราะห์ทีละตัวเลยครับผมชีน่าครับชีน่าจะมี skill ในการชาร์จยิงครับ ซึ่งถ้าหากว่าชาร์จเต็มหลอดครับ จะทำให้ศัตรูติด stun ตอนโดนเลเซอร์นี้นะครับ แล้วก็หากว่าใครไม่รู้นะครับ ในขณะที่เรากำลังชาร์จยิงนะครับ เราสามารถกดกระโดดได้ด้วย เพราะฉะนั้นเราอาจจะกดชาร์จด้วยนิ้วชี้นะครับ แล้วก็กดนิ้วกลางเพื่อกระโดดต่อ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้เทคนิคสูงนิดนึงครับ ไงลองกันได้ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ชีน่าจะเป็นตัวละครที่มีโบนัส damage หากว่าใช้ปืนประเภท cannon นะครับ เขาจะทำ damage ได้แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ครับ จะสร้างความได้เปรียบมากๆเลยครับผมในการใช้ปืนประเภทระเบิดนะครับ ตัวละครต่อมาครับ ตัวละครบิลครับสำหรับตัวละครบิลนะครับผมข้อดีคือท่าโจมตีทุกท่าของบิลนะครับจะทำให้ศัตรูกระเด็นครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครหัดจนเซียนนะครับ หากว่า skill อะไรก็ได้ครับผมโดนคู่ต่อสู้หนึ่งครั้งครับ คู่ต่อสู้เขาจะลุกขึ้นไม่ได้เลยครับ เขาจะโดน skill ต่อจนครบ combo ครับ ซึ่งถ้าหากว่าโดนจรวดโดนระเบิดเข้าไปครบทั้งเซตนะครับ เลือดของศัตรูนี่ลดเป็นข้อๆแน่นอนครับ ข้อดีของบิลอีกอย่างหนึ่งนะครับ หากว่าบิลใกล้ตายนะครับ หากว่าบิลโดน damage เยอะๆ และคุณปลดล็อก skill ความสามารถติดตัวแล้วนะครับ ผมจะทำให้บิลเนี่ย หากว่าเลือดยิ่งเหลือน้อยนะครับ จะยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆครับ คือยิ่งบิลเลือดน้อยครับ ยิ่งบ้าพลังยิ่งยิงแรงครับผม สำหรับตัวละครฟางนะครับผมที่ผมยกมาในเซตนี้ก็เพราะว่าฟางมี skill ในการล็อกขาครับ ถ้าหากว่าเราชาร์จปืน Ultimate Explosion นะครับ จนสุดหลอดแล้วก็ยิงใส่ศัตรูครับศัตรูจะอยู่ในสถานะที่เดินไม่ได้ชั่วคราวครับ เราสามารถเข้าไป combo ในการต่อย สาม ครั้งนะครับผม โดยที่ถ้าหากว่าเรายิงนัดแรกโดนนะครับผมล็อกขาได้นะครับ การพุ่งเข้าไปต่อยเป็นอะไรที่ไม่ยากเลยครับสำหรับเซตนี้นะครับผมเพื่อนๆสามารถที่จะเปลี่ยนตัวละครชีน่าเป็นเคทลินได้นะครับ เพราะอย่างผมนะครับผมจะถนัดเคทลินมากกว่าครับผมเล่นชีน่าไม่เก่งเลย <laughs> โอเคครับสำหรับเซตที่ห้าครับ เซตมือสังหารหรือ Assassin ครับ สำหรับในเซตนี้นะครับอาจจะเป็นเซตที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับ ยกเว้นดานุชานะครับผมอันนี้เจอบ่อยมาก <laughs> เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเซตนะครับที่ต้องใช้ทักษะใช้ skill ในการเล่นมากๆ ต้องใช้การฝึกฝนมากๆเลยครับผม เพราะว่าฮีโร่ในเซตนี้นะครับจะเน้นการออก skill มากกว่าใช้อาวุธปืนครับ เพราะว่าการใช้ skill ของเขาจะต้องเน้นความแม่นยำครับและต่อ combo และที่เล่ามานี้นะครับอาจจะฟังดูยุ่งยากนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยน่าเล่นเลยดูทำไมมันยากขนาดนี้ แต่ผมบอกเลยครับว่าถ้าหากว่าคุณเล่นเป็นนะครับ คุณจะเป็นศัตรูที่โคตรน่ากลัวครับ แล้วก็ดูน่าเกรงขามสมเป็น assassin มากๆครับ เพราะว่า skill ของพวกเขานะครับทั้งแรงแล้วก็รวดเร็วครับ บางทีนะครับผมเรายังไม่ทันรู้เลยครับว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนครับ เผลอแป๊บเดียวเราก็โดนเข้าไปทั้ง combo ธนูดาวกระจายดาบจนพรุนไปทั้งตัวแล้ว <laughs> สำหรับ skill ที่แนะนำนะครับสำหรับสายนี้ผมแนะนำเป็น skill Haste ครับเพื่อที่จะเพิ่มความรวดเร็วในการเคลื่อนที่นะครับเพิ่มโอกาสในการพุ่งเข้าไป skill ใส่ศัตรูและจะโดนง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็สำหรับอาวุธที่แนะนำนะครับถ้าหากว่าใครมีธนูนะครับผมแนะนำเลยสำหรับเซตนี้นะครับ เพราะว่าทุกๆ ครั้งที่เรายิงธนูนะครับเราจะได้ความเร็วในการเคลื่อนที่ครับหรือที่จะเน้นก็คือสาย Assassin นะครับ ความเร็วเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นการบุกเข้าหรือว่าถอยหนีนะครับ สำหรับอาวุธรองนะครับผมจะใช้เป็นอาวุธอะไรก็ได้ครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำก็คือเป็นปืน sniper เจ เอส ครับเพราะว่ากระบอกนี้ยิงไกลแล้วก็ยิงมนุษย์แรงดีครับ แถมยังมี buff ความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยครับผมเหมาะกับสายนี้มากๆเลยครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ห้า เซตที่นำมาเสนอในวันนี้นะครับสำหรับเซตฮีโร่ลงแรงค์ในคลิปนี้นะครับผมใครเป็น main เซตไหนนะครับผมก็มาพูดคุยกันได้นะครับหรือว่าถ้าใครต้องการแนะนำตัวอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถพูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์นี้เลยนะครับ เอาล่ะจะจบคลิปไปทั้งอย่างนี้เลยก็ยังไงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมจะมาขอนำเสนอเซตฮีโร่ของผมเองบ้างครับเพื่อเป็นการปิดคลิปส่งท้ายนะครับ สำหรับเซตฮีโร่ของผมนะครับผมจะประกอบไปด้วย Iron Lance ครับ เคทลีนแล้วก็ดานุชาครับเป็นตัวละครที่ผมถนัดที่สุดครับ แล้วก็สำหรับ skill ผมจะใส่เป็น Haste นะครับเพื่อที่จะเข้าหรือออกได้ง่ายขึ้นนะครับอาวุธที่ผมใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปืน sniper ครับแล้วก็ปืนยิงกระจายอาจจะสลับเป็นปืน Explosive Inferno บ้างเป็นบางครั้งนะครับ ผมจะมาวิเคราะห์ทีละตัวเลยนะครับที่ผมชอบ Iron Lance นะครับเพราะว่าตัว Iron Lance นะครับผม skill เร็วแล้วก็แรงมากๆครับอาจจะใช้ การกะยากนิดนึงครับช่วงเล่นใหม่ๆครับ แต่พอเวลาเล่นจนชินแล้วครับ จะเป็นตัวละครที่ badass มากๆครับผม ทุบไม่กี่ทีนี่ครึ่งหลอดเลยทีเดียวครับ แต่ข้อเสียก็คืออาจจะบางไปบ้างนะครับ แต่ไงผมก็ยังชอบอยู่ดีครับผม บางทีนี่ถ้าเล่น Iron Lance และฆ่าได้สองตัวนะครับ มันจะเป็นอะไรที่สะใจมากๆเลยครับ <laughs> สำหรับตัวละครต่อมานะครับเคทลินที่ผมชอบเคทลินนะครับเพราะว่ากระสุนน้ำแข็งของเธอนี่แหละครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าทุกๆ ครั้งที่เราปล่อย skill นะครับหรือว่ายิงนะครับ มันจะทำให้เรามีโอกาสที่จะแช่แข็งศัตรูนะครับถ้ากับว่าทุกนัดที่เรายิงออกไปนะครับ ผมมีโอกาสที่จะ stun ศัตรูนั่นเองครับ แถมตอนที่ศัตรูติดสถานะแช่แข็งนะครับ เรายังทำ damage กับเขาได้แรงขึ้น แล้วก็ skill ส่วนใหญ่ของเคทลินรีไวมากๆครับผมผมเลยชอบตัวละครนี้มากๆเลย สำหรับตัวละครสุดท้ายนะครับดานุชาครับสำหรับดานุชานะครับผมที่ผมชอบก็คือมี skill stun ที่ยิงทะลุสิ่งกีดขวางได้ครับ ยิงได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยครับถ้าหากว่าเราเล็งแม่นๆเนี่ยโดนศัตรูเข้าไป เราสามารถยิงโดนศัตรูทั้งๆที่เรายืนห่างคนละ map ได้เลยครับ แล้วก็สำหรับ skill ยิงธนูกระจายนะครับวันนี้ผมชอบมากๆ เพราะว่าถ้าหากศัตรูโดนเข้าไปนะครับ จะทำให้ศัตรูติดสถานะ หากว่ายิ่งวิ่งนะครับเลือดจะยิ่งลดลงเรื่อยๆครับแล้วก็ไหนจะธนูพิษที่ยิงออกไปรัวๆได้อีกนะครับผมคือถ้าหากว่าใครไม่รู้นะครับว่าตอนที่โดน skill ธนูแดงนะครับ มันจะทำให้ถ้าเราเคลื่อนที่จะเลือดลดนะครับ เพราะฉะนั้นโดน skill นี้ไปพยายามเป็นไปได้อย่าเคลื่อนที่เยอะนะครับ ไม่งั้นเลือดเราเนี่ยจะไหลเรื่อยๆครับผมเข้าทางดานุชามากๆ นี่ก็เป็นสามฮีโร่นะครับผมที่ผมจะเล่นบ่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังหัดโค้ดศูนย์หนึ่งแปดนะครับ เพราะว่า skill คล้ายๆกับ Iron Lance เลยครับผมเร็วสะใจมากแต่ว่างงตอนที่ยิงลูกระเบิดนะครับ <laughs> ลืมทุกที อันนี้ก็เป็นฮีโร่ main หลักของผมนะครับผมทั้ง สาม ตัวเอาเป็นว่าใครมีฮีโร่อะไรแนะนำเพิ่มเติมนะครับ สามารถพิมพ์คุยในคอมเมนต์ได้เลยครับผม สำหรับคลิปนี้ไงผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกๆคนโชคดีในการลงแรงค์นะครับ ได้เป็น Ultimate กันทั่วหน้านะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ